คุณเคยรู้สึกไหมว่า แม้จะอยู่ในห้องที่เงียบสงัด กลับรู้สึกเหมือนเสียงดังอึกทึกครึกโครมอยู่ข้างในใจ ความคิดมากมายวิ่งวนเหมือนหนูติดจั่น ความกังวล ความกลัว ความไม่แน่ใจ โถมเข้ามาจนแทบจะหายใจไม่ออก นั่นแหละครับ คือสัญญาณว่าคุณกำลังหลงลืมใครบางคนไป ใครคนนั้นที่สำคัญที่สุดในชีวิต ใครคนนั้นที่อยู่กับคุณมาตลอด ใครคนนั้นก็คือตัวคุณเองนั่นเอง หลายครั้งที่เราวิ่งตามความฝัน ไล่ตามความสำเร็จ ดิ้นรนเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ จนลืมที่จะหันกลับมามองข้างใน ลืมที่จะถามไถ่ตัวเองว่า ไหวไหม มีความสุขหรือเปล่า ต้องการอะไร เราปล่อยปละเลยความรู้สึกตัวเอง จนมันสะสมเป็นความเหนื่อยล้า ความเบื่อหน่าย และความเหงา ลองหยุดพักสักครู่ไหมครับ หามุมสงบสงบที่คุณรู้สึกสบายใจ อาจจะเป็นริมหน้าต่าง มองดูสายลมพัดใบไม้ หรือนั่งจิบชาอุ่นๆ แล้วลองถามตัวเองด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน เหมือนที่คุณคุยกับเพื่อนสนิท ลองถามว่า วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรในใจที่อยากจะระบายให้ฟังไหม มีอะไรที่อยากจะขอบคุณตัวเองบ้าง อาจจะรู้สึกแปลกๆ ในตอนแรก แต่เชื่อผมเถอะครับ เมื่อคุณเริ่มเปิดใจคุยกับตัวเองอย่างอ่อนโยน คุณจะพบว่ามีเรื่องราวมากมายที่รอการรับฟัง มีความรู้สึกมากมายที่รอการปลอบประโลม และมีคำตอบมากมายที่ซ่อนอยู่ภายในใจของคุณเอง บางทีคำตอบที่คุณตามหามานาน อาจจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม เพียงแค่คุณหันกลับมามองตัวเองก็เท่านั้นเอง ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีใครสักคน แต่อยู่ที่การเป็นใครสักคนให้ตัวเอง อย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียว อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกตัวเอง เพราะทุกความรู้สึกล้วนมีคุณค่า ทุกความรู้สึกล้วนเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณเอง จงโอบกอดตัวเองด้วยความรักและความเข้าใจ แล้วคุณจะพบว่าการอยู่กับตัวเองนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แถมยังเป็นช่วงเวลาที่งดงามที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตก็เป็นได้ วันนี้ผมขอฝากข้อคิดเล็กๆ น้อยๆ ไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าเรื่องเล่านี้จะเป็นประโยชน์กับคุณบ้างไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า สวัสดีครับ